นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ยอดรักของคนเถื่อนตอนที่สิบเอ็ด กอบการมองข้าวของเครื่องใช้ที่ลูกสาวได้มาฟรีๆอย่างสงสัย เพราะความรู้น้อยถึงไม่รู้ว่าข้าวของนี่ราคาแพง แต่เพราะการตัดเย็บมันก็ดูออกว่าเป็นของแพง ทั้งเจ้าตัวก็ยังหลบตาแปลกๆ อีกทั้งยังเตรียมของเก็บเสื้อผ้าออกไปพักข้างนอกอีกด้วย โดยอ้างว่าที่ที่เธอจะไปอยู่นั้นใกล้ที่ทำงานสองที่มากกว่า ตลอดเวลาหล่อนไม่เคยห่างจากลูกสาวสุดที่รักมาก่อนจึงนึกห่วง ที่ที่แก้วจะไปอยู่ปลอดภัยหรือเปล่าลูก เสียงถามฟังดูเศร้าสร้อย ปลอดภัยจ้ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แก้วดูแลตัวเองได้ แล้วแก้วจะโทรมานะ ไม่มีวันหยุดเลยเด้อ โธ่แม่จ๋า ลูกสาวรีบโอบกอดมารดา เธอเองก็ไม่รู้จะบอกกับมารดาว่าอย่างไรดี แต่ที่แน่ๆ เธอจะต้องโทรมาหาแม่ทุกวัน ส่วนเรื่องวันหยุดเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าแก้วจะพยายามหาเวลามาหาแม่ให้ได้ แม่อย่าเป็นห่วงเลยนะจ๊ะ และเพราะอย่างนี้ นางกอบการก็ไม่รู้จะพูดอะไรได้ นอกจากจะให้กำลังใจคนที่ต้องทำงานหนัก แม้ว่าตัวของคนเจ้ากี้เจ้าการจะไม่เคยเยี่ยมหน้ามาพูดอะไรกับหล่อนเลยถึงเรื่องนี้ เช้ามาก เช้าวันต่อมากรกนกก็รีบบอกลา เธอกราบเท้ามารดาก่อนจะรีบเก็บอารมณ์อะไรอาวรณ์แล้วไปทำงานตามปกติ ด้วยสายงานที่อยู่ในระดับสูงจึงสามารถพกโทรศัพท์เข้าไปในที่ทำงานได้ เธอได้รับสายที่ตั้งชื่อว่าสิงห์เป็นภาษาอังกฤษ เลิกงานกี่โมง ผมจะไปจอดรอตรงทางออก หญิงสาวต่อรอง ฉันไปหาคุณเอง ที่คอนโดดีกว่าค่ะ อย่าดื้อนะ แค่บอกมาว่ากี่โมง เสียงของเขาค่อนข้างดุ ห้าโมงค่ะ แต่ฉันอยากให้คุณไปจอดรอที่อื่นดีกว่า ฉันไม่อยาก เธอพูดทิ้งท้ายด้วยความอึดอัด เพราะเธอคิดว่าความสัมพันธ์ของเธอและเขาฉาบฉวย อีกอย่างคนที่นี่คงคิด คงรู้ว่าเขาเป็นใคร เธอไม่อยากให้ใครมามองเธอในแง่ไม่ดี หลังจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงพ่นลมหายใจจากเขา ออกจากงานเลยไหม ผมจะจ่ายเงินเดือนให้คุณ คราวนี้เธอก็เลยตกใจ เขาพูดง่าย แล้วถ้าเขาเบื่อเธอเมื่อไหร่ แล้วไม่จ่ายเงินเดือนให้เธอล่ะ เธอต้องหางานใหม่ใช่ไหม แบบนี้เธอก็แย่น่ะสิ ก็แค่ขอให้คุณรอข้างนอกนะคะ เชื่อฉันเถอะ ฉันขอร้อง เธอไม่รู้หรอกว่าเขาจะตอบว่าอย่างไร รู้แค่ว่าเขาตัดสายไปดื้อๆ หญิงสาวก็เลยได้แต่พ่นลมหายใจออกมาอย่างหนักอก พอถึงเวลาเลิกงาน หัวใจของเธอกลับกลับเต้นแรง เมื่อเห็นเฟอร์รารี่จอดเด่นเป็นสง่าตรงทางออก เขาไม่คิดปิดบังเลยด้วยซ้ำ กรกนกต้องรอให้ผู้คนน้อยที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก่อนจะรับรับกระเป๋าที่ฝากรอปอภอผู้หญิงเอาไว้ และรีบเดินเร็วๆไปหาสีหราชที่รถซุปเปอร์คาร์คันหรู เขาลงจากรถ สีหน้าดุอ่านจาก สีหน้าของเขาดุอ่านยาก เขาเปิดกระโปรงหน้ารถแล้วรีบยัดกระเป๋าของเธอโยนลงไปในนั้น แล้วเปิดประตูรถให้กับเธออีกด้วย หญิงสาวได้ยินเสียงคนจึงรีบขึ้นรถ โดยทันที เธอรู้ว่ามีคนสังเกตเห็น อาจเป็นรุ่นน้องที่ทำงานฟรอนต์กับเธอก็ได้ และก็เป็นจริงตามนั้น ผมจะโทรหาไอ้ป้อง ให้มันจ่ายเงินเดือนเท่าที่คุณทำจริงๆ ส่วนที่เหลือผมจะจัดการให้ เขาบอกอย่างหงุดหงิด เมื่อเห็นท่าทางหวาดระแวงของเธอขนาดนั้น ก็ยิ่งทำให้เขาไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ อย่านะคะ ฉัน เอ่อ ยังอยากมีเงินเดือน คุณก็รู้ ฉันแค่มาอยู่เพราะสัญญานั่น เขายักไหล่เหมือนจะไม่สนใจในสิ่งที่เธอพูด คุณมาทำงานกับผมก็ได้ ถ้าอยากทำงาน พนักงานของผมมีไม่จำกัด เดี๋ยวก็ต้องไปอยู่ที่บริษัทอื่น เท่าที่ผมพอใจจะให้ไป สีหน้าของเขาอ่านยาก ยิ่งเวลาที่เขาไม่ยิ้มอย่างนี้ เธอก็ยิ่งเดาไม่ออกว่าเขาหมายความว่ายังไง คนมองการไกลเห็นทำท่าว่าจะไม่ดี เพราะถ้าเขาเกิดเบื่อเธอขึ้นมา แล้วถ้าเขาส่งเธอไปอยู่ไกลๆ เพราะไม่อยากเห็นหน้าเธอล่ะ ขออยู่ที่เดิมดีกว่าค่ะ พูดอย่างอึดอัดใจ ใบหน้าไร้รอยยิ้ม มันยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดใจ ทำอาหารเป็นไหม เป็นค่ะ เธอหันไปมองเขาท่าทางแปลกใจ ผมให้แม่บ้านซื้อเครื่องครัวมาให้หลายชิ้น ซื้อผักสดของสดมาด้วย คุณทำให้กินได้หรือเปล่า ได้สิคะ เธอยังคงมองเขาแปลกๆ เธอยังคงมองเขาแปลกๆ เขาจึงละสายตามามองเธอ ทำไมมองผมอย่างนั้น เธออ้าปากค้างไม่รู้จะตอบว่ายังไง ไม่รู้สิคะ ฉันแค่คิดว่าคุณคงกินยาก ชอบอาหารหรูๆมากกว่า ฉันทำเป็นแต่อาหารธรรมดาธรรมดานะคะ เขายิ้มมุมปาก ผมไม่ใช่คนเลือกกิน บางวันผมก็กินแค่ข้าวกะเพราไข่ดาว เธอยิ้มบ้าง ฉันชอบกะเพราหมูกรอบไข่ดาว เธอพยักหน้า เขาพยักหน้า งั้นเราก็อยู่ด้วยกันได้ เธอยิ้มนิดๆ งั้นเราก็กินกะเพราไข่ดาว ฉันทำข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงได้ด้วยนะคะ อ๋อ ข้าวขาหมูน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ส้มตำ ยำ พลา นี่ คิดว่าผมไม่หิวใช่ไหม รู้ไหมเมื่อกลางวันผมกินอะไร อะไรคะ ซูชิ โอ๊ย จะบ้าตาย ของแบบนั้นทั้งแพงทั้งไม่อยู่ท้อง เธอเผลอยิ้ม เป็นครั้งแรกที่เห็นเขาบ่นออกมาอย่างไม่ปิดบัง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้ ขอดูก่อนก็แล้วกันว่าครัวของคุณมีอะไรบ้าง เขาเผลอมองรอยยิ้มของเธอ กรกนกคือผู้หญิงที่มียิ้มอ่อนหวาน แล้วเขาก็ชอบมอง มันทำให้เขามีความสุข เขาพาเธอมาที่คอนโดมิเนียมบนชั้นที่เขาอยู่ หนักไปทางกว้างขวาง แม้ไม่ได้เรียกว่าเป็นเพนท์เฮาส์ แต่เขาคิดว่ามันเหมาะกับการอยู่ตัวคนเดียว เขาเอากระเป๋าของเธอไปวางที่ห้องนอนอีกห้องที่ว่างอยู่ เขาให้คนไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่สำที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงเอาไว้เยอะ และกรกนกก็ยังไม่ทันได้เข้าไปดู เพราะกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่กับข้าวของเครื่องใช้กับเครื่องครัวที่เธอยังไม่เคยชิน แต่ดูเหมือนแม่บ้านของเขาจะมีความรอบคอบมากเพียงพอที่จะซื้ออาหารสดกับเครื่องเคียงเอาไว้ อย่างค่อนข้างจะครบครัน เธอเริ่มที่ต้มยำทะเลน้ำข้นรวมมิตร หุงข้าวสวย ผัดกะเพราหมู และไข่ดาวแยกเอาไว้ กลิ่นหอมทำให้คนที่ง่วนอยู่กับงานเงยหน้าขึ้นมาเป็นระยะระยะ เขาเผลอยิ้มออกมา อาหารเสร็จทีละจานกระทั่งอย่างสุดท้ายคือการตั้งโต๊ะ หญิงสาวยกหลังมือเช็ดเหงื่อที่ผุดตรงหน้าผาก ก่อนจะเห็นสีหราชเดินเข้ามา เขาจูงมือเธอมานั่งประจำที่ ก่อนจะเดินไปเปิดตู้เย็น แล้วเปิดน้ำเทบริการให้สำหรับเขาและเธอคนละหนึ่งแก้ว กรกนกมองตามชายหนุ่มที่นั่งลงตรงกันข้ามกับเธออย่างจับสังเกต ดูเหมือนเขาจะพอใจ แต่เขาไม่ได้ยิ้ม ก่อนที่เขาจะเงยหน้ามองเธอ ไม่ถูก ไม่ถูกปากก็อย่าบ่นนะคะ ฉันทำได้แค่นี้จริงๆ คำพูดของเธอทำให้เขายิ้ม ตอนนั้นนั่นเองกรกนกก็ตักต้มยำใส่ถ้วยแบ่งให้เขา ทั้งกุ้งและปลาหมึกเนื้อเด้ง เพราะมันไม่สุกจนเกินไปจนเนื้อหด สีสันก็ดูจัดจ้านน่ากิน คำแรกเขาซดต้มยำดังโฮก ก่อนจะมองเธอและพยักหน้า อร่อย คำสั้นๆคำนั้นมันทำให้เธอยิ้มได้ และรอยยิ้มนั้นก็ทำให้เขาอยากเห็น มันทำให้เขาหัวใจ หัวใจของคนเถื่อนอย่างเขากระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้ แล้วทุกอย่างบนโต๊ะอาหารก็เรียบวุฒภายในครึ่งชั่วโมง ชนิดที่ไม่มี ไม่มีเศษอาหารเหลือทิ้งเลยก็ว่าได้ จบแล้วนะคะ ยอดรักของคนเถื่อนตอนที่ สิบเอ็ด นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป บางคนอาจสงสัยเนาะว่าเรื่องนี้มีกี่ตอน ตาก็ไม่รู้ค่ะ ตาแค่สร้างเรื่องไว้เนาะ สร้างเรื่อง เอ๊ะ ยังไง หมายถึงว่าคิดเรื่องเอาไว้แล้วก็จดไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆต่อยอดเนาะ ขึ้นมาเป็นตอนๆเนาะ อาจจะไม่ทำเป็นหนังสือนะคะ แต่ภาคเป็น เอ่อ การอธิบายโดยไกลๆเนาะ ใช้ความรู้ที่มีอยู่ ไม่ได้เรียนมาเหมือนคนที่เขาทำหนังสือกันนะคะ ก็ขอให้เข้าใจด้วยเนาะ ตาใช้เขียนนะคะ ก็คือใช้ปากกากับกระดาษเท่านั้นเองค่ะ ก็ขอให้เข้าใจตาด้วยนะ ฝากเรื่องผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้บ้างเนาะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ